สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool นะครับวันนี้พาทุกท่านมา ชมการปูกระเบื้องโมเสสสระว่ายน้ำนะครับออฟฟิศสำนักงานแห่งใหม่ของ WinWinPool นะครับ ปูโชว์ด้วยกระเบื้องสระว่ายน้ำโมเสกนะครับนำเข้าจากสเปนนะครับของ Astral Pool นะครับ คุณภาพ ดีกว่ากระเบื้องที่จำหน่ายในในบ้านเรามากเป็นโมเสสนะครับระดับพรีเมียมนะ อันนี้เรากำลังทำการปูในสระโชว์ที่อยู่ในออฟฟิศสำนักงาน WinWinPool ช็อปของเรานะครับ ผมใช้ในสามสีด้วยกันในปูโชว์นะครับแผงนี้นะแผงที่เป็นตัวหนาด้านที่มี skimmer นี่ใช้เป็นตัวสีโทนออกสีน้ำเงินหน่อยนะครับเข้มหน่อยส่วนตัวที่เป็นด้านข้างนะ ด้านข้างนี้ก็จะออกเป็นโทนฟ้าๆแบบนี้นะ พอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะสวยงามมากนะตัวนี้นอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยมันยังมีที่มีความแตกต่างจากกระเบื้องโมเสสบ้านเรานะตัวแผงด้านหลังที่เป็นตะข่ายเนี่ยมันจะถูก อ่าเป็นตัวโพลีเอทิลีนหรือเป็น พี อี นะ การยึดเกาะก็จะดีกว่าที่เป็นเส้นด้ายทั่วไป ที่เห็นเว้นๆอยู่ตรงนี้นะครับสระโชว์ตัวนี้จะเป็นกระเบื้องนะส่วนด้านบนนี้จะเป็นกระเบื้องก็จะมีไอ้ไม่ใช่จะเป็นกระจกนะ ส่วนกระเบื้องก็จะมีส่วน สามสีด้วยกันนะสีฟ้าสี น้ำเงินนะครับสองสองฝั่งนะ หัวท้ายแล้วก็สองฝั่งด้านข้างนี้จะเป็นสีฟ้านะที่ปูอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นโทนฟ้า นะ นายช่างกำลังปูอยู่นะครับ ฝีมือดีนะ หนึ่งกล่องแบบนี้จะมีอยู่สองตารางเมตรนะครับ ส่วนราคาก็ดูในหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยนะกระเบื้องโมเสกนะครับจะซื้อเป็นกล่องหรือเป็นตารางเมตรก็ได้นะครับ เปิดให้ดูความสวยงามใกล้ๆกันนิดนึงนะครับสวยงามมากนะตัวนี้นะ มันจะเป็นประกายสวยงามมากเคลือบอย่างดีนะครับมีความหนาแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะเส้นใยมันจะเป็นอ่าเป็น พี อี นะครับตัวที่ยึดเกาะด้านหลังนะ อันนี้แข็งแรงทนทานใช้งานได้นานนะครับมาตรฐานงานผลิตจากโรงงานของปุยด้านะครับ Astral Pool ส่วนตรงพื้นนะครับผมจะให้เป็นสีโทนออกขาวแบบนี้นะ อันนี้โชว์นะครับสามสีด้วยกันใครต้องการชมกระเบื้องนะครับโมเสสคุณภาพแบบนี้นะครับ นะอีกไม่เกินสองเดือนนะครับเข้ามารับชมที่ สำนักงานออฟฟิศสำนักงานแห่งใหม่ของ WinWinPool ช็อปนะครับ สำหรับผมปีชาวันนี้นะครับกระเบื้องนะครับ โมเสสนะครับสระว่ายน้ำ Astral Pool นะครับ ปูสวยๆแบบนี้นะครับสนใจกระเบื้องโมเสสสวยๆแบบนี้นะครับติดต่อที่ออฟฟิศสำนักงาน WinWinPool ช็อปนะครับศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หก เจ็ด เช่นเคยช้อปปิ้งออนไลน์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท วินวินพูลช็อป ดอท คอม สำหรับผมปีชาวันนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ